สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมเมืองอินเทอร์ลาเคนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อินเทอร์ลาเคนเป็นเมืองที่สวยงามมากเลยค่ะ เราก็มาพักกันที่โรงแรมเมโทรโพล ที่อินเทอร์ลาเคนนี่นะคะ เป็นตึกที่เป็นรูปดินสอนะคะ สูงมาก เราก็ขึ้นมาอยู่ถึงชั้น 9 เลยค่ะ เราได้ชมวิวมุมสูงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิวกันค่ะ จากระเบียงห้องค่ะ ภายในห้องพักนะคะ ก็แยกสัดส่วนชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ที่วางกระเป๋าอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ และด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องที่สะอาด ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ที่วางของแล้วก็ตู้เย็นด้านล่าง นี่เป็นราวแขวนเสื้อผ้านะคะ ไม้แขวนให้ด้วย อันนี้ก็เป็นชั้นวางของค่ะ วางเสื้อผ้าวางสิ่งของได้เลยค่ะ พอเพียงเลยนะคะสำหรับตู้ใส่ของตรงนี้ค่ะ มีพื้นที่วางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ อย่างดีเลยค่ะ พร้อมทั้งมีตู้เซฟด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นตู้เซฟสำหรับใส่สิ่งของมีค่า เวลาเราไปเที่ยว ถ้าเราไม่นำไปด้วยเราก็เก็บไว้ในตู้เซฟ แล้วก็นี่เป็นตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นใบเล็กนะคะ ถ้าเราไม่ได้เปิดฝาตู้ออกมาดูนะคะ เราก็จะไม่เห็นตู้เซฟกับตู้เย็นเลยค่ะ เพราะปิดมิดชิดเลยค่ะ เรียบร้อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบานกระจกด้วยนะคะไว้สำหรับแต่งตัวค่ะ ด้านนี้ก็เป็นมุมที่ชมวิวได้อีกมุมหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามองด้านนี้ก็จะเห็นนะคะ เห็นลงไปด้านล่าง เห็นถนนนะคะ เห็นภูเขา เห็นรถยนต์วิ่งเลยค่ะ แล้วที่ติดกันนี่ก็ส่วนใหญ่เป็นโรงแรมค่ะ นี่เป็นที่แขวนสิ่งของค่ะ ที่ตากผ้านะคะ ด้านในนี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ นี่ภายในห้องน้ำนะคะ มาชมกันค่ะ ห้องน้ำดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยดูที่แต่งตัวแต่งหน้านะ ที่แต่งหน้ากระจกบานใหญ่ ก๊อกน้ำอย่างดีนะคะ ตรงนี้ก็มีแก้วน้ำให้ มีไดร์เป่าผมค่ะ มีกระจกบานเล็กวางอยู่ค่ะ มีผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้าให้พร้อมค่ะ นี่ค่ะ มาดูโซนอาบน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ ที่อาบน้ำ มีทั้ง rain shower มีฝักบัวค่ะ นี่ก็ที่ปรับน้ำอุ่นน้ำเย็นค่ะ ด้านล่าง แต่ไม่ได้มีอ่างอาบน้ำให้เรานะคะ อันนี้ก็ที่วางของที่นั่ง ห้องน้ำสะอาดนะคะ แต่เวลาอาบต้องระวัง เดี๋ยวอาบน้ำที่จนมันไหลออกไปนอกห้อง เดี๋ยวไปเปียกพรมนะคะ เราจะเสียค่าปรับ อันนี้เป็นโซนของโถชักโครกค่ะ มีถังขยะ มีเครื่องปรับอากาศนะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวที่ระเบียงนะคะ ตรงนี้เป็นวิวที่เรามองจากมุมสูง เราถ่ายจากระเบียงห้องพักของเราค่ะ ภูเขาที่เราเห็นสวยๆนั่นนะคะ คือเทือกเขาแอลป์ค่ะ เทือกเขาแอลป์เป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะ สนามหญ้าสีเขียวนั่นนะคะ เขามีเล่นพาราไกลดิ้งกันด้วยนะคะ เขาโดดลงมาที่สนามนี้ค่ะ ยามเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ไปเดินชมวิวตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมืองเขานะคะ เป็นชุมชนของเขา บ้านเรือนเขาสวยงามสะอาดมากๆเลยค่ะ เราเดินไปนี่ไม่พบขยะเลยนะคะ ไม่พบถังขยะด้วยค่ะ เขาสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นฟืนนะคะ ที่เขาเก็บไว้ยามหน้าหนาวยามเกิดพายุหิมะไฟดับค่ะ ต้องใช้ฟืนผิงไฟนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกสาวนะคะ ลูกสาวพาเราเดินชมเมืองอินเทอร์ลาเคนค่ะ เดินชมไปก็เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ อันนี้ก็เป็นวิวแม่น้ำที่ไหลผ่านกลางเมืองอินเทอร์ลาเคนค่ะ ไหลลงสู่ทะเลสาบนะคะ เป็นภาพวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ จะพาชมเขาเล่นพาราไกลดิ้งกันค่ะ นี่ค่ะ พาราไกลดิ้งค่ะกำลังจะลงสู่สนามหญ้าเขียวๆด้านนี้นะคะ นี่ค่ะลอดลงมาแล้วค่ะ ลอดลงมาแล้ว มีหลายมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นแม่น้ำอีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ไหลลงสู่ทะเลสาบ อินเทอร์ลาเคนเหมือนกันค่ะ วันนี้เราได้มาทานอาหารประจำชาติสวิสด้วยค่ะ เราเข้าร้านฟองดูชีสค่ะ มาดูกันค่ะ เมนูแรกก็เป็นขนมปังธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปจุ่มในหม้อฟองดูชีสที่ร้อนๆอยู่บนเตาค่ะ จุ่มแล้วเราก็มาทานค่ะ ทานร้อนๆเพราะอากาศเขาหนาวมากเลยค่ะ ก็มีสลัดอีกหนึ่งโถใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทานกับลูกและเพื่อนๆที่ไปด้วยกันนะ ก็ได้บรรยากาศสนุกสนานค่ะ นี่ค่ะ ทานของแปลกใหม่ตื่นเต้นดีค่ะ เมนูต่อไปก็เป็นเนื้อสัตว์นะคะเราก็เลือกเนื้อหมูค่ะ แล้วก็เอาเนื้อหมูนะคะ จุ่มลงไปในหม้อน้ำมันร้อนๆค่ะ จุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็รอนะคะ วางรอจนฝ่ามันจะสุกค่ะ สุกพอดีเราถึงจะเอาขึ้นมานะคะ แล้วเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้นะคะ นี่ค่ะ เรารอ ใส่ทีหลายๆอันได้เลยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มเขาจะมีทั้งมัสตาร์ด มีทั้งชีสนะคะ มีหลายอย่าง แล้วก็ไกด์เราก็นำน้ำจิ้มแจ่วไปด้วยค่ะ ถ้วยเล็กๆนั่นค่ะ แต่เราก็ทานซอสของเขานะคะ ซอสเขาอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหมูที่สุกได้พอดีแล้วค่ะ แล้วก็นำมาจุ่มในชีสค่ะ เลือกเองค่ะ เลือกเองมีหลายรสชาติมากเลยนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ ตอนที่เราทานก็จะมีคนมา entertain ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาเป่าปี่ยาวๆนะคะ ปี่สวิตนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็มาคุยสนุกสนานเลยค่ะ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่บรรยากาศภายในร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นผลไม้ค่ะ เขาก็เอามาวางให้นะคะ ผลไม้หลายอย่าง เอาไปจุ่มในช็อกโกแลตร้อนๆค่ะ แบบนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ